สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ อันนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ อันจะพาทุกคนมาทำสีผมพาสเทลนะคะ คืออันเป็นคนที่ชอบไถ IG แล้วก็ชอบหาแบบสีผมต่างๆนะคะ แล้วตอนนี้มันมีสีหนึ่งที่อันอยากทำมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือสีน้ำเงินพาสเทลนะ อันก็เลยไปสั่งซื้อสีน้ำเงินพาสเทล อันนี้เป็นของแบรนด์ NIGAO นะคะ เบอร์ PB01 ถ้าเกิดว่าใครที่เคยดูคลิปเปลี่ยนสีผมคลิปเก่าของอันก็จะรู้เลยว่าอันเคยใช้ตัวฟอกสีผมแล้วก็เปลี่ยนสีผมของแบรนด์ NIGAO มาแล้วนะคะ แล้วก็ชอบมากๆเลยนะ แต่ว่าตัวนั้นมันจะเป็นรุ่นเก่าแล้วเขาเพิ่งออกรุ่นใหม่มาเป็นตัวนี้นะคะ ที่ทุกสีเนี่ยจะไม่ผสมแอมโมเนียแบบ 100% นะคะ อันก็เลยลองสั่งมาใช้ดูนะ ปกติแล้วอะสีในโทนพาสเทลถ้าเกิดว่าเราไปทำที่ร้านแบบดีๆเลยนะ ก็ผมสั้นๆอย่างอันอย่างเงี้ยก็ประมาณ 4-5 พัน หรือว่าถ้าเกิดใครผมยาวเนี่ยก็จะประมาณ 10,000 ถึง 15,000 ได้เลยนะคะ แต่ว่ามันจะดีกว่านะคะ ถ้าเกิดว่าเราสามารถทำได้ด้วยตัวเอง มันก็จะช่วยประหยัดงบของเราไปได้เยอะเลย แล้วเดี๋ยวท้ายคลิปนะคะ อันจะทิ้งรายละเอียดการสั่งซื้อแล้วก็สรุปยอดราคาให้ทุกคนฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนที่สั่งมานะคะเราก็จะได้มาเป็น 2 ชิ้นแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสีนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นไฮโดรเจนเอามาผสมกัน ที่เลือกใช้สีของ NIGAO นะคะ เพราะสีพาสเทลของ NIGAO เนี่ยใช้ง่ายไม่ต้องผสมสีเลยนะคะ เพราะในบางทีที่เราต้องการสีในโทนพาสเทลอ่ะเราอาจจะต้องซื้อแม่สีมาผสมกับสี clear เพื่อที่จะ drop ให้มันเป็นสีโทนพาสเทลใช่ปะแต่ว่าถ้าเป็นสีของ NIGAO เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องผสมเลยนะคะเราก็สามารถที่จะลงไปที่เส้นผมเราได้เลยนะ มาตัวหลอดข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คือ packaging ของเขาอะ มันดีอย่างหนึ่งตรงไหนรู้ปะหลอดมันบีบได้ง่ายเว้ย เคยเจอบางแบรนด์ปะที่แบบมันแข็งจนรีดไม่ออกอะคือหงุดหงิดมาก ตัวไฮโดรเจนตัวนี้มีปริมาณ 150 ml นะคะ ตัวสีอีก 100 ml นะคะ สีของ NIGAO นะคะ เขาไม่ผสมแอมโมเนียแบบ 100% นะคะ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะใช้ไฮโดรเจนของ NIGAO ควบคู่กันนะ เพราะว่าถ้าเกิดไปใช้ไฮโดรเจนของแบรนด์อื่นนะมันอาจจะไม่ได้ประสิทธิภาพที่ดีเท่านะ แต่อันจะแบ่งผมเป็น 4 ส่วนนะคะ แบ่งผมให้เป็น4ส่วนแบบนี้นะคะ เวลาที่เราลงสีก็จะลงได้ง่ายนะคะ แต่ว่าตอนนี้อาณาสีผมสว่างอยู่แล้วก็เลยไม่จำเป็นต้องกัดสีผมแล้วนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่มีสีผมเข้มมากๆอันแนะนำว่าให้ไปฟอกสีผมด้วยตัว NIGAO Max Light ก่อนนะคะ คือตัว Max Light เนี่ยจะเป็นครีมฟอกผมนะคะ ก็จะต่างกับแบบผงตรงที่มันไม่ฟุ้งหรือแสบจมูกนะคะ เนื้อเนียนเกลี่ยได้ง่าย เพราะในบางทีที่เราใช้แบบผงอะเราอาจจะตีเนื้อครีมไม่เข้ากัน ก็จะทำให้เกลี่ยได้ยากไม่สม่ำเสมอแล้วเวลาที่ล้างออกมามันก็อาจจะเป็นด่างได้นะคะ จะเริ่มลงจากท่อนบนก่อนนะคะ แล้วก็ตลบมาฝั่งนี้ปึ๊บ ค่อยๆแบ่งแบบทีละชั้นน้อยๆนะคะ แล้วก็ลูบๆอย่างนี้ให้ทั่วเลย สีออกเร็วมากเลยอ่ะ อันทาไปแค่แป๊บเดียวนะ คิดว่าได้สีพาสเทลแน่นอน ด้วยความที่สีของ NIGAO นะคะ เขาไม่มีส่วนผสมของแอมโมเนียแบบ 100% ทุกสีเลยนะ ทำให้ไม่มีกลิ่นฉุนนะคะ เวลาทำเราก็ไม่ต้องทนแสบจมูกนะ กลิ่นคือแบบแทบไม่มีอะถ้าไม่ได้แบบเอามาดมอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ควรปะ <laughs> ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือสีที่ไม่ผสมแอมโมเนียเนี่ยก็จะช่วยถนอมเส้นผมเราได้ดีมากกว่าสีที่มีส่วนผสมของแอมโมเนียอีกด้วยนะคะ เอาจริงป้าตอนนี้คือไม่รู้สึกแสบไม่รู้สึกอะไรเลยอะเดี๋ยวอันจะทิ้งไว้ประมาณสัก 45 นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าสีที่ออกมาจะได้เป็นแบบไหนนะคะ แต่ทุกคนให้ดูสีผมก่อน ดูดิ คือสีตอนนี้คือสวยมาก มันเป็นสีใน IG ที่อันเห็นและอันอยากได้มากๆเลยนะคะ มันออกเป็นน้ำเงินพาสเทลแล้วก็เหลือบๆสีคล้ำๆฟ้าๆนิดนึงนะคะ มันดูมีมิติมากๆเลยนะ และอันคิดว่าถ้าเกิดว่าเราจะซื้อสีมาผสมกันเพื่อที่จะให้ได้สีเนี้ย มันน่าจะยากมากๆเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้อันใช้ของ NIGAO แค่สีเดียวเบอร์เดียวแล้วก็คือจบ ได้ออกมาเป็นสีแบบนี้เลยนะคะ ดูดิน่ารักเนอะสีมันสวยมากเลยอะและสีของ NIGAO นะคะ จะติดอยู่กับผมเรา 2-3 อาทิตย์เลยนะคะ แล้วเวลาที่เขา fade ออกอะจะ fade ออกไปในทางเทานะคะ ไม่เหลืองไม่ส้ม อันนี้มันจะเป็นสูตรเฉพาะของทางแบรนด์ NIGAO เลยนะคะ เหมือนกับว่าเราทำสีครั้งเดียวแต่ว่าได้สีถึง 2 สีเลยนะ ส่วนตัวอันคิดว่าพอมัน fade ออกไปในทางเทาอะมันก็จะยืดระยะเวลาในการที่เราจะเติมสีอีกครั้งไปได้นานมากขึ้นนะคะ แต่ตอนนี้คือชอบสีผมมาก สวยมากเหมือนตุ๊กตาเลยอะโอ้ พูดเอง โอเค เดี๋ยวอันจะมาสรุปให้ฟังนะคะ ว่าอันใช้อะไรราคาเท่าไหร่บ้างนะคะ ตอนแรกอ่ะเป็นคนที่สีผมสว่างอยู่แล้วนะคะ ก็เลยไม่จำเป็นต้องฟอกผมนะคะอันก็เลยลงสีได้เลย แล้วสีที่อันใช้นะคะ ก็จะเป็น NIGAO Hair Color Pastel นะคะ เบอร์ PB01 นะ ใช้คู่กับไฮโดรเจน 3% นะคะ ราคา 168 บาทนะคะ เวลาที่เราสั่งซื้อใน Shopee หรือ Lazada เนี่ยเขาจะให้มาเป็นเซตคู่กันแบบนี้นะคะ คือเราไม่จำเป็นต้องสั่งไฮโดรเจนแยกนะคะ ตัวสีอันก็จะทิ้งไว้ประมาณ 45 นาทีแล้วไปล้างออกนะ หลังจากนั้นอันก็จะใส่เป็นทรีทเมนต์นะคะ NIGAO Hair Treatment Gradient นะคะ ตัวนี้ราคา 450 บาทนะ หลังจากนั้นก็เติมอาหารผมนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ NIGAO Hair Nutrient Leave On Aqua นะคะ ตัวนี้จะเป็น Leave On แบบสเปรย์นะคะ ตัวนี้จะทำให้ผมแข็งแรงมากขึ้นนะ อันนี้ก็คือทั้งหมดที่อันใช้ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวอันจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ข้างใต้สั่งได้ใน Shopee แล้วก็ Lazada หรือว่าจะเป็นร้านค้าชั้นนำทั่วไปที่ขายเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผมนะคะ เพราะว่าตอนนี้NIGAO มีขายทั่วไปแล้วนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำสีผมแซ่บๆนะ ดูแปลกตาดูไม่ซ้ำกับชาวบ้านอย่างเงี้ย อันแนะนำว่าให้ไปลองของแบรนด์ NIGAO นะคะ เพราะว่าหนึ่งเลยนะ คือเขาไม่มีกลิ่นฉุนเลย และอีกประเด็นหนึ่งที่คนน่าจะสงสัยว่าทำสีผมอันเนี้ยแล้วมันจะแสบหัวไหมคืออันบอกเลยนะ อันจะเอาหัวหมูของอันเป็นประกันเลยนะว่ามันไม่แสบหัวเลย จริงๆอ่ะอันใช้ตั้งแต่รุ่นเก่าอันก็ว่าดีแล้วนะ แต่เนี้ยเขาออกรุ่นใหม่มาอันว่าแบบที่สุด ก็ถ้าเกิดว่าใครที่ใช้ตัวไหนของแบรนด์ NIGAO อยู่นะคะ แล้วชอบก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย